สมาคมลูกหนังอังกฤษประกาศยืนยันโปรแกรมฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายระหว่างเลสเตอร์กับเชลซีออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยเลสเตอร์จะเปิด King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนของเชลซีในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย เกมนี้จะเตะกันในเงื่อนไขไม่มีแฟนบอลเข้าชม แต่จะมีการถ่ายทอดสดในสหราชอาณาจักรผ่านทางช่อง บี ที Sport วัน และ บี ที Sport Ultimate รวมไปถึงเกมควอเตอร์ไฟนอลอีก สาม คู่ก็จะลงเตะในสุดสัปดาห์นั้นเช่นเดียวกัน เบรนแดน ร็อดเจอร์พาลูกทีมผ่านเบรนท์ฟอร์ด วีแกน และเบอร์มิงแฮมซิตี้ ก่อนที่จะผ่านเข้ามาเล่นในรอบ แปด ทีมสุดท้ายพบกับเชลซี โดยผู้ชนะจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งกำหนดการแข่งขันคร่าวๆ ออกมาราวๆวันที่ สิบแปด และ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ เลสเตอร์ซิตี้กลับมาซ้อมแบบเต็มรูปแบบได้อีกครั้ง และมีเกม group training ที่ King Power Stadium เพื่อเตรียมความพร้อมในการกลับมาลงสนามในพรีเมียร์ลีกไปแล้วเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน เจมส์ แมดดิสัน มิดฟิลด์จอมทัพจิ้งจอกสยาม กล่าวถึงการได้กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมอย่างพร้อมหน้าอีกครั้งว่า พวกเราโชคดีที่มีงานที่เรารัก ซึ่งมันเป็นเหมือนงานอดิเรก การได้โตขึ้นการได้ทำงานแบบนี้ ดังนั้นชีวิตในทุกๆวันเป็นความฝันสำหรับพวกเรา บางเวลาพวกเราไม่ได้อนุญาตให้ทำ แต่เมื่อคุณไม่สามารถทำในสิ่งที่อยากทำได้ สิ่งที่คุณรักจะทำมันในทุกๆวัน และมันถูกพรากไปจากคุณแบบนี้ คุณจะตระหนักได้ว่ามันน่าซาบซึ้งแค่ไหน กับการได้มีชีวิตแบบปกติที่ผ่านมา และมันก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่ได้เห็นทุกคนกลับมาซ้อมอีกครั้ง มูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาให้การสนับสนุนด้านการปรับปรุงสถานที่สำคัญของโรงพยาบาลเลสเตอร์รอยัลอินเฟอร์มารีโดยได้ความเอื้อเฟื้อจากเหล่าแฟนบอลเลสเตอร์ เหล่าแฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้บริจาคเงินกว่า สาม ล้านบาทเข้ามูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาในช่วงสัปดาห์แรกของการเปิดให้คืนเงินตั๋วเข้าชมเกมฟุตบอลโดยเงินที่ได้รับการบริจาคจะนำไปปรับปรุงแผนกคินมันที่โรงพยาบาลเลสเตอร์รอยัลอินเฟอร์มารี ฟุตบอลอังกฤษจะกลับมาทำการแข่งขันอีกครั้งหลังจากที่พักเบรกไปตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมและจะกลับมาเริ่มการแข่งขันแบบไม่มีแฟนบอลเข้าชมเนื่องจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันยี่สิบ แฟนบอลเลสเตอร์จะได้รับค่าตั๋วคืนจากการแข่งขันทั้งหมดซึ่งรวมถึงการแข่งขันพรีเมียร์ลีกใน King Power Stadium และการแข่งขัน เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศกับเชลซี แฟนบอลบางส่วนมีความประสงค์ให้นำเงินส่วนที่ต้องคืนมอบให้กับมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาเพื่อสนับสนุนการฟื้นฟูชุมชนจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพียงสัปดาห์แรกของการคืนเงินมีการมอบเงินกว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการคืนตั๋วเป็นเงินจำนวน แปดหมื่นสองร้อยสิบแปด ปอนด์หรือ สามล้านหนึ่งแสน บาท โดยการคืนตั๋วฟุตบอลจะสามารถดำเนินการได้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน เงินที่ได้รับการบริจาคทั้งหมดจะนำมาใช้ปรับปรุงแผนกคินมันที่โรงพยาบาลเลสเตอร์รอยัลอินเฟอร์มารีโดยผ่านหน่วยงานการกุศล ซึ่งเป็นแผนกเดียวกันกับที่ดูแลการฟื้นฟูผู้ป่วยจากการบาดเจ็บที่ศีรษะและคอ นอกจากนี้ยังเป็นแผนกเดียวที่สามารถรับคนไข้เป็นผู้ป่วยได้ทันทีหลังออกจากแผนกผู้ป่วยหนัก คุณซูซานวีแลนด์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสโมสรเลสเตอร์ซิตี้และผู้ดูแลมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภากล่าวว่า ช่วงเวลาที่ทำงานกับโรงพยาบาลเลสเตอร์ในช่วงที่มีการระบาดครั้งใหญ่ เราได้รับข้อมูลเชิงลึกที่ช่วยให้เราสามารถให้การสนับสนุนเพิ่มเติมแนวคิดในการปรับปรุงแผนกเป็นผลมาจากการสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่างพนักงานของเราที่อาสาทำงานร่วมกันกับโรงพยาบาลในช่วงเวลานั้น นี่เป็นของขวัญสุดพิเศษจากแฟนบอลสโมสรเลสเตอร์ซึ่งแม้จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากพวกเขาก็ยังคงหาวิธีที่จะช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสคนอื่นเรารับรู้ได้ว่าของกำนัลดังกล่าวสมควรที่จะมอบให้กับแผนกคินมันซึ่งเป็นแผนกที่สำคัญของทั้งโรงพยาบาลเลสเตอร์ และต่อชุมชนของเรานับเป็นของขวัญจากแฟนบอลที่เราส่งต่อให้กับโรงพยาบาล ลิซ่าเดวี่ผู้อำนวยการฝ่ายการกุศลโรงพยาบาลเลสเตอร์กล่าวว่าเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับการสนับสนุนอย่างดีจากแฟนบอลของสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์และมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภา การปรับปรุงแผนกคินมันจะทำให้พนักงานและผู้ป่วยรู้สึกสดชื่นขึ้นโดยการวาดภาพบนผนังขึ้นมาใหม่ การให้บริการโทรทัศน์สำหรับผู้ป่วยเดี่ยวแบบ isolation พื้นที่ใหม่เพื่อพักผ่อนและเครื่องดื่มของพนักงานการสนับสนุนที่สำคัญจะช่วยยกระดับและเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่และผู้ป่วยในอีกหลายปีข้างหน้า การสนับสนุนปรับปรุงแผนกคินมันนี้ จะช่วยส่งเสริมการทำงานของมูลนิธิวิชัยศรีวัฒนประภาที่ได้ดำเนินการไปแล้วในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า และได้รับการตอบรับจากชุมชนในทันทีและส่งผลในการทำงานในอนาคตเมื่อเกิดวิกฤตในชุมชน